ซิเยคผ่านบอลในพื้นที่สุดท้าย 16 ครั้ง แย่งบอลกลับมาได้ 6 ครั้ง เข้าปะทะ 3 ครั้ง ซึ่งทำได้มากกว่านักเตะทุกคนใน 45 นาทีแรกในเกมกับสเปอร์ แถมเขายังสามารถทำประตูให้กับทีมขึ้นนำสเปอร์ไป 1-0 และแน่นอนครับ ฟอร์มดีแบบนี้ทำให้เขาคว้ารางวัล Man of the Match ไปครองอย่างไม่ต้องสงสัย สวัสดีครับโฟนตุงสตอรี่วันนี้ขอเสนอเรื่องราวของพ่อมดซ้ายพิฆาตยอดนักสู้ฮาคิมซิเยค จบลงไปแล้วนะครับสำหรับเกมลอนดอนดาร์บี้แมตช์ครับครั้งที่ 173 ระหว่างเชลซีกับสเปอร์ ซึ่งรอบนี้เป็นเชลซีที่เปิดแสมฟอร์ดบริดจ์เอาชนะสเปอร์ไป 2-0 จากการทำประตูของฮาคิมซิเยคและเตียโกซินวา ชัยชนะในเกมนี้นะครับเป็นชัยชนะครั้งที่ 77 ของเชลซีในการเผชิญหน้ากับสเปอร์ การเก็บ 3 แต้มในเกมนี้ส่งผลให้เชลซีทำแต้มหนีห่างทีมอย่างแมนยู อาร์เซนอล เวสต์แฮม สเปอร์ ทีมอันดับที่ 4-7 อยู่พอสมควร นอกจากนี้นะครับ พวกเขายังทำแต้มไล่จี้ทีมรองจ่าฝูงลิเวอร์พูลเหลือเพียงแค่แต้มเดียวเท่านั้น และก็ลดช่องว่างกับทีมจ่าฝูงอย่างแมนซิตี้เหลือเพียงแค่ 10 แต้ม ในเกมกับสเปอร์นะครับ คงต้องบอกว่าปัจจัยที่สำคัญที่ทำให้เชลซีชนะ นั่นก็คือฟอร์มการเล่นของนักเตะอย่างฮาคิมซิเยค และในวันนี้ครับ ผมจะพาทุกคนไปดูเรื่องราวของอดีตคิงแอสซิสต์แห่งลีกดัชผู้ซึ่งต้องมาหาความท้าทายที่เกาะอังกฤษ ย้อนกลับไปนะครับซีเยคต้องเจอเรื่องราวมากมาย เขาต้องเจอข่าวที่บอกว่าเชลซีจะปล่อยตัวเขาออกจากทีม แต่ณเวลานี้ซีเยคก็เริ่มจะเรียกฟอร์มเก่งของตัวเองกลับมาได้แล้วนะครับ ในฤดูกาลนี้นะครับเขาทำไปแล้ว 5 ประตูกับ 4 แอสซิสต์นับว่าเป็นสถิติที่ถือว่าไม่เลวเลยทีเดียว สำหรับปัญหาเรื่องของฟอร์มการเล่นของซีเยคที่ผ่านมากับเชลซี นั่นก็คือเขาบ้ายิง เพื่อนวิ่งทำทาง เรียกบอลก็ไม่จ่าย ก้มหน้าก้มตาจะยิงอย่างเดียว แต่พอเขาเริ่มทำประตูได้แอสซิสต์ได้ทุกๆอย่างก็ค่อยพัฒนาไปในทางที่ดีขึ้น ย้อนกลับไปนะครับในเกมที่เชลซีบุกไปเสมอกับไบรตันที่เอเม็กซ์สเตเดียมซีเยคก็เป็นคนทำประตูให้กับทีมได้ด้วยการยิงไกล และเกมนัดล่าสุดนะครับกับสเปอร์เขาก็ยิงประตูสุดสวยด้วยการปั่นโค้งๆด้วยเท้าซ้ายตามแบบฉบับลูกหากินของเขา ในเกมกับสเปอร์นะครับซีเยคยังมีจังหวะจ่ายบอลครอสบอลและก็สร้างโอกาสให้กับทีมได้หลายจังหวะ จนช่วยให้เชลซีนั้นสามารถยัดเยียดความปราชัยให้กับอันโตนิโอคอนเต้ 3 เกมติดต่อกัน และยังทำให้คอนเต้แพ้ในเกมลีกเป็นครั้งแรกอีกด้วย ฮาคิมซิเยคนะครับเกิดเมื่อวันที่ 19 มีนาคมปี 1993 เขาเกิดที่เมืองโดเทนในประเทศเนเธอร์แลนด์ เขามีเชื้อสายของโมร็อกโกสำหรับซีเยคเขาเป็นลูกคนสุดท้อง ครอบครัวของเขามีลูกทั้งหมด 8 คน ซีเยคใช้ชีวิตมาแบบปากกัดตีนถีบ เพราะพ่อของเขาเสียชีวิตไปตั้งแต่เขาอายุได้เพียงแค่ 10 ขวบเท่านั้น ซึ่งมันก็ทำให้เขาโดดเดี่ยวเคว้งคว้างเป็นอย่างมาก เพราะเขาเองสนิทและก็ชอบเตะบอลกับคุณพ่อ เมื่อพ่อของซีเยคเสียชีวิต ภาระก็ตกมาที่แม่ โดยแม่ของซีเยคต้องพยายามดูแลลูกทั้ง 8 คนให้ดีที่สุด แต่ในเวลานั้นซีเยคเริ่มเข้าสู่วัยรุ่น ติดเพื่อนไม่กลับบ้าน จนทำให้เขาเกือบจะเสียผู้เสียคนไปแล้ว แต่ในที่สุดเขาก็ยังโชคดีที่ได้เจอกับอาซิสดอฟิก้า ซึ่งเขาคนนี้คือชาวโมร็อกโกคนแรกที่ได้เล่นบอลในลีกอาชีพในเอเรดิวิซีของฮอลแลนด์สำหรับซีเยคนั้นเคารพดอฟิก้าเปรียบเสมือนคุณพ่อคนที่2เลยทีเดียว เพราะเขาคนนี้ได้สอนทักษะฟุตบอลให้กับซีเยคและก็ดึงเขาออกมาจากอบายมุข นั่นก็ทำให้เขากลับมาเป็นผู้เป็นคนอีกครั้งหนึ่ง เขากลับมาตั้งใจซ้อม จนสามารถเข้าสู่อะคาเดมี่ของฮีเรนวีนได้ตอนอายุ 14 ปี และซีเยคใช้เวลาอยู่ประมาณ 5 ปี ไล่มาตั้งแต่ U18 จนถึง U21 และเขาก็ถูกดันขึ้นสู่ทีมชุดใหญ่ของฮีเรนวีน โดยเขาเล่นไปทั้งหมด 46 เกม สามารถทำประตูได้ 13 ประตู กับอีก 11 แอสซิสต์ จนฟอร์มตอนนั้นไปเข้าตาทีมร่วมลีกอย่างทเวนเต้ จากนั้นซีเยคก็ย้ายไปร่วมทีมทเวนเต้ด้วยค่าตัว 3.5 ล้านยูโร ในตลาดซัมเมอร์ปี 2014 ซึ่งการย้ายไปทเวนเต้นั้น มันทำให้เขาได้ประกาศศักดา เปล่งแสงออร่ามากขึ้นกว่าเก่าแบบทวีคูณเลยทีเดียว เพราะในช่วง 2 ฤดูกาลที่ซีเยคเล่นกับทเวนเต้ เขาลงสนามไป 76 นัด ทำไปถึง 34 ประตู และก็ทำไปอีก 30 แอสซิสต์ และแน่นอนแล้วครับว่าเมื่อฟอร์มดีขนาดนี้ มันก็ต้องไปเตะตาทีมใหญ่อย่างอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัม ในที่สุดแล้วนะครับซีเยคก็ย้ายไปอยู่กับอาแจ็กในช่วงซัมเมอร์ปี 2016 ด้วยค่าตัว 11 ล้านยูโร สำหรับการย้ายไปอยู่กับอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมทำให้ฮาคิมซีเยคได้กลายเป็นนักเตะคนสำคัญของทีม ซีเยคโชว์ผลงานได้อย่างสุดยอดไม่ว่าจะเป็นการยิง การจ่ายเขามีครบทุกอย่าง ในที่สุดเขาก็กลายเป็นผู้เล่นที่ทรงอิทธิพลที่สุดในลีก ด้วยการคว้ารางวัลมากมาย ทั้งนักเตะยอดเยี่ยมประจำฤดูกาลของลีก นักเตะยอดเยี่ยมของอาแจ็ก3ปีซ้อน ซีเยคลงสนามให้กับอาแจ็กไป 165 นัด ทำไป 49 ประตู กับอีก 81 แอสซิสต์ จนถูกขนานนามว่าเป็นราชาจอมแอสซิสต์แห่งแดนกังหันลม ด้วยฟอร์มการเล่นอันสุดยอดของซีเยคทำให้เชลซีดึงตัวเขาไปร่วมทีมด้วยค่าตัว 40 ล้านยูโรในปี 2020 สำหรับฤดูกาลแรกนะครับของซีเยคกับเชลซี ถือว่าผลงานส่วนตัวของเขาอาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ แต่เชลซีก็ประสบความสำเร็จด้วยการคว้าแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก ซึ่งในฤดูกาลแรกกับเชลซี ซีเยคทำไป 6 ประตูกับอีก 4 แอสซิสต์ สำหรับฤดูกาลนี้นะครับซีเยคได้โชว์ฟอร์มดีตั้งแต่ช่วงปรีซีซั่นทำให้เขาสามารถยึดตัวจริงได้ในเกมยูฟ่าซูเปอร์คัพและก็สามารถทำประตูได้ในเกมที่เชลซีเอาชนะจุดโทษบียาร์เรอัลไป ซิเยคเป็นคนทำประตูขึ้นนำให้กับเชลซีไปก่อนในเกมนั้น แต่ดันโชคร้ายที่ได้รับบาดเจ็บที่หัวไหล่จนต้องรักษาตัวนานร่วมๆเดือน แล้วพอเขาหายเจ็บกลับมา ก็ฟอร์มยังไม่ดีเหมือนเดิม แต่เขาก็ยังได้รับโอกาสในการลงเล่น ในฤดูกาลนี้นะครับซิเยคลงสนามไปแล้ว 23 นัดทำไป 5 ประตูกับอีก 4 แอสซิสต์ซึ่งถือว่าเป็นตัวเลขที่น่าพอใจ ฟอร์มโดยรวมก็ถือว่าดีขึ้นตามลำดับ และยิ่งในเกมนัดล่าสุดนะครับที่ช่วยเชลซีเอาชนะสเปอร์ไป 2-0 นับว่าเป็นเกมที่เขาแทบจะเล่นดีที่สุดในฤดูกาลนี้เลยก็ว่าได้ และทั้งหมดนี้นะครับก็คือเรื่องราวของพ่อมดซ้ายพิฆาตยอดนักสู้ฮาคิมซิเยค คุณผู้ชมคิดเห็นอย่างไรกันบ้างนะครับกับฮาคิมซิเยคคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้เลยครับ วันนี้ผมโฟนตุงขอลาทุกคนไปก่อน ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดกระดิ่ง เพื่อจะได้แจ้งเตือนทุกคลิปของช่องโฟนตุง และเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ